สวัสดีค่ะทุกคน กินอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กไก่มีของอร่อยมานำเสนออีกแล้ว ส่วนผสมนะคะ เตรียมเอาไว้หมดแล้วมีอะไรบ้าง ลูกชิ้นรวมนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาทั้งหมดเลยนะ ไม่มีลูกชิ้นหมูมาขายนะคะที่นี่ แล้วก็ขี้เกียจทำด้วย ไส้กรอก เตรียมทำแป้งเปียกนะคะ นี่ส่วนผสมหลัก น้ำพริกเผาโบราณ กุ๊กไก่ทำเยอะเลยนะ เพราะว่าน้ำหวานชอบนะคะ เอาไว้กินกับผักลวกได้ด้วย เครื่องปรุงทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากทำแป้งเปียกก่อน แป้งเปียกนี่แบบเซียนมากเลยนะ ทำมาตั้งแต่ประถมเนาะ เมื่อก่อนโรงเรียนประถมเขามีสอนทำนะคะ วางก่อน คนให้ละลายนะ เคล็ดลับคือต้องคนแป้งกับน้ำให้มันละลายก่อนนะ เนี่ยมันติดเป็นก้อนนะคะ ต่อมานะคะจะมาคั่วพริก ไว้ทำน้ำพริกเผา ต่อมาก็คั่วหอมกระเทียม คราวนี้ก็จะมาเตรียมไส้กรอกเนาะ หั่นเป็นกี่ชิ้นดีเนี่ย ห้าดีกว่า ทอดให้มันเป็นดอกไม้สวยๆเนาะ มันก็จะบานออกมาเป็นดอกไม้ เมื่อก่อนนะชอบกินมากเลยไส้กรอกดอกไม้ รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าไส้กรอกธรรมดาเนาะ คิดว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกันแน่เลย มันสวยน่ากินกว่าเนาะ คราวนี้นะ เราก็จะมาตำน้ำพริกเผากันเนาะ เลย ทำอะไรทำไมหกตลอด ตำน้ำพริกเผาเสร็จแล้วเนาะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มทำน้ำจิ้มนะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะทำน้ำจิ้มสองสูตรนะ สูตรตามรอยหนูลิซ่า น้ำจิ้มของลูกชิ้นยืนกิน น้ำหวานถามแม่ว่าอะไรนะเมื่อคืนนี้ จะทำรู้จักลิซ่าเหรอ <laughs> ไม่รู้ แต่ก็อยากกินมั่งไง เดี๋ยวเคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มทำสูตรธรรมดาก่อน
ไม่รู้จักแบมแบมใช่ไหม
ฮะ
แบมแบม
ไม่รู้จัก
รู้ ต้องรู้สิพูดโอ้โห
ก็เคยได้ แบมแบมเนี่ยเคยได้ยินแต่หวานเรียกชื่อมานานแล้วแต่แม่จะไปรู้ได้ไงได้ยังไงว่าเขาคือใคร
แบมแบมลูกหนู แบมแบมลูกหนู
ลูก
อืม
เขาอายุเท่าไหร่เขาเป็นลูกเธอ
ยี่สิบสี่มั้ง
ฮะ
ยี่สิบสี่มั้ง
อ๋อเหรอเขาเป็นลูกเธอ
อืม น้องน่ารักอ่ะลูกเป็นลูก
อ้าวลูกไม่ได้แต่งงานกับคนนี้เหรอ
เปล่านี่พี่หนู
อ่ะชื่ออะไรนะบองบองอะไร
พี่เจ็บบอม
อิมแจบอม
อืม
เฮ้ยเรียกถูกเป็นครั้งแรกแล้ว
เมื่อกี้ยังเรียกบองบองอยู่เลยถูกตรงไหน
ก็พูดอิมแจบอมอ่ะถูกแล้วอ่ะ ใส่พริกป่นลงไปพริกป่นอันนี้เผ็ดมากเลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเฮ้ยระเบิดมา ใส่ทีละหน่อย น้ำปลานิดนึง เกลือนิดหน่อย ลูกมาชิมเร็วเดี๋ยวแม่จะได้ปรุงรสให้ถูกต้อง ร้อนนะยิ่งหนืดๆเนี่ยระวัง
ไม่กินมานานมากจนลืมรสชาติอะไรรู้แต่ว่ามันอร่อย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเค็มพอดีแล้วนะ
อืม
เปรี้ยวพอดีนะ โอเคนะโอเคแม่คราวนี้แม่เติมแป้งเปียกนะ แม่ว่าแทบไม่ต้องเติมเลยว่ะเดี๋ยวเบาแก๊สก่อน แป้งเปียกแล้วฮะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิดูดิ
มันหนืดแล้วนะ แป้งเปียกตักไม่ขึ้นว่ะ เทเทสักนิดนึงแล้วกันสักนิด เหมือนขี้มูกเลยดูดิ
อืม
คนคนคน มาแล้วมาแล้ว น้ำจิ้มลูกชิ้น ปิดแก๊สจ้าปิดแก๊ส นี่เลิศอ่ะเลิศฝ่าเลิศฝ่าอร่อยใช่ไหมลูก
อืม
เลิศเลย คราวนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มตำรอยริซ่ากันนะคะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นนานมากลืมรสชาติ
เนาะ
เออ
รู้แต่มันอร่อยก็โอเคใช่ไหม
ไม่รู้สึกว่าอร่อยแล้วพอรสชาติรสชาติแบบลางๆแต่ไม่ได้แม่งขนาดนั้นนะ
เออเพราะน้ำหวานบ่นอยากกินมานานมากแล้วนะ ขอให้แม่ทำให้กิน สักพักใหญ่แล้วแหละ เปิดแก๊ส อ้าวเฮ้ยผิด เขาต้องผัดไอ้นี่ก่อนลืม มั่วอีกแล้วเรา แม่นี่เพลินมากเลยนะคะ กำลังจะ เอ่อ เอาน้ำตาลเคี่ยวเลยซึ่ง มันผิดขั้นตอน คือ น้ำจิ้มของลูกชิ้นยืนกินเขาต้องเอาน้ำพริกเผา ไปผัดก่อน นี่น้ำพริกเผาที่ตำไว้น้ำหวานบอกเข้มข้นมาก ใส่หน่อยนึงถ้วยเบอร์เริ่มเลยนี่ได้มา ไม่นะไม่นะอย่ากระเด็นนะกลัวเด้อ ได้กลิ่นหอมแล้วนะ ได้กลิ่นหอมคราวนี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไป <laughs> อย่ากระเด็นเด้อ น้ำมะขาม ปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือนิดนึง พริกไทยป่น เปรี้ยวไหม
อะไรวะ
พอได้ไหมปิดแก๊สเลยนะ
อืม
น้ำจิ้มสองสูตรเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทอดลูกชิ้นกัน น่ากลัวมากเลยอะ โอ้โหโอ้ยกระเด็นกระเด็นใส่มือ เสร็จแล้วนะคะ ลูกชิ้นทอดจานโต ไส้กรอกดอกไม้ของเรา และนี่ น้ำจิ้มน้ำพริกเผาเนาะ น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน เราจะมาชิมกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มโบราณ เราก็ต้องโรยผักชีนิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคน
ชิมกันมาชิมกัน อยากชิมมากแล้ว กุ๊กไก่แบ่งใส่ถ้วยเล็กมานะคะ เพราะว่ายังไงน้ำจิ้มส่วนใหญ่ก็จะเป็นของลูก เพราะแม่ก็จะกินแค่หน่อยเดียว มาชิม ลูกแยกออกใช่ไหม อันไหนน้ำจิ้มโบราณมะขามเปียก
อืม
ที่มีผักชี อันนี้น้ำจิ้มโบราณก่อนนะ หืม แม่ว่าถ้าไม่ใส่แป้งเปียกก็โอเคเนาะ
อืม คือมันหนืดด้วย
หนืดไปอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่อันเนี้ยแม่ว่ามันใส่น้ำตาลเยอะไปอ่ะ หนืดมากเลย มันไม่ได้หนืดแต่มันข้น ไอ้น้ำจิ้ม ไอ้น้ำจิ้ม สูตรยืนกินเนี่ย หืม
นี่ก็หนืดนะดูนะ
อืม
อืม
น้ำจิ้มอะไร โบราณ น้ำจิ้มโบราณปะทะน้ำจิ้มสูตรยืนกิน อร่อยทั้งคู่เลย โดยส่วนตัวแล้วชอบหมด แต่มันอร่อยตรงที่ว่าถ้าใครชอบน้ำพริกเผานะ จะชอบใช่ไหมลูก หอมอ่ะ หวานชอบอันไหนมากกว่า
เลือกยากอะ
เผ็ดอ่ะ
ก็อร่อยทั้งคู่อะ
อืม หลายปีแล้วอ่ะ ไม่ได้กินลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดกับน้ำจิ้มแบบเนี้ย
อืม
คิดถึงลูกชิ้นนี้เนี่ยนะน้ำหวานอยากกินมากเลยแม่ทำไม่เป็น
อืม
ลูกชิ้นปลาระเบิด
อืม
แม่ว่ามันต้องใช้แป้งเยอะๆเนาะมันถึงได้กรอบ
อืมอืม
เออหวานถามแม่รู้จักลิซ่าเหรอจะไปตามรอยลูกชิ้นยืนกินแล้วหวานรู้ประวัติลูกชิ้นยืนกินนี้ปะมายังไง
แม่เล่าให้ฟังแล้ว แต่จริงถึง ไม่มีใครบอกก็พอเดาได้นิดนึง
หนูเล่าเลย
อ่าถ้ามั่วอะไรก็ผิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะคะ แม่เล่าให้ฟังว่าคือเมื่อก่อนเนี้ย ร้านเขาดังมากใช่ไหมเหมือนเขาทำอร่อยน้ำจิ้มสูตรเขาอร่อยเหรอ อะไรทุกอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็
อยู่จังหวัดอะไรดีกว่า แค่เริ่มก็ผิดละ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
อืมจังหวัดบุรีรัมย์
ก็แบบ เหมือนน้ำจิ้มร้านนี้เขาอร่อยมากจนแบบคนไปกินเยอะจนที่ ที่นั่งไม่พอคนก็เลยถึงกับยืนกินแทน
เพราะคนยืนกินเพราะ
ก็บอกอยู่ว่าคนเยอะ
ไม่ใช่มันมีอีกอย่างหนึ่ง น้ำจิ้มของเขาเขาไม่ได้ราดใส่ถุง เขาใส่หม้อ
อ๋อ
น้ำจิ้มเขาใส่หม้อใหญ่แล้วคนก็ไปยืนล้อมใช่ป่ะ
อ๋อ
ซื้อเอ่อลูกชิ้นเสร็จก็ไปยืนล้อมวงกันแล้วก็จิ้มกินเอาในหม้อนั่นเลย กินด้วยกัน อันนี้แม่ก็อ่านประวัติมาจาก Google เหมือนกันนะ มาถ่ายวิดีโอกับมาม่าเลยยัง โน่มาดูมาม่าทำอะไรอะ มาดูดิ โน่คิดว่ามันน่าสนใจไหมลูก ดูหน้าตาแต่โน่กินไม่ได้นะครับโน่มองลูกชิ้นตาแป๋งเลยอะเอ้ยตาอะไรนะตาเป๋งตาแป๋ง อีแม่ชอบแปลงภาษาเรื่อยเลย แมงวันเต็มเลย ทีโน่มองลูกชิ้นไม่วางตาเลยอะ ไปไล่จับแมงวันให้แม่หน่อยปะได้ไหมครับ ได้ไหม บ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายครับผม ผมมองลูกชิ้นตลอดเลยครับ
พอแล้วแกล้งน้อง
กินไม่ได้ <laughs> ขากลางเลยด้วย โหขาชี้มากเลย
มันทะลุนเหรอลูก
ทุกคนเป็นแบบนี้
มันทะลุน
โนชินแล้วนะคะ
อืม หนวด ดูหน้าหนวด
น่ารักอ่ะ แม่ไปกินลูกชิ้นต่อนะเดี๋ยวแม่มาเล่นด้วยเนาะ
ดู
อืมแบบ ลูกใส่นี่เลยอะ เขาเรียกอะไรนะแป้งเปียก
อันนี้ลูก
<laughs> แม่ว่าใส่น้ำอีกสักนิดจะโอเคนะใช่ไหมลูก
ใช่
เนาะ ใส่น้ำอีกสักนิดเติมลงไป ไปเลยเพราะรสชาติมันเข้มข้นมากแล้วนะ
อืม
ต้องขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยนะที่เอาสูตรมาลง Google YouTube นะคะแบ่งปันกันทำให้ พวกเรา มีอาหารอร่อยๆกินแล้วก็แลกเปลี่ยนอาหารอร่อยๆกันเนาะ เป็นวิทยาทานเนาะใช่ไหมลูกแบ่งปันความอร่อยซึ่งกันและกันขอบคุณมากจริงๆนะคะเพราะว่ากุ๊กไก่ก็ทำเป็นเฉพาะอาหารบ้านๆที่แม่สอน แต่อาศัยที่มีพื้นฐานเนาะ พอเราดู Google ดูอะไรแล้วก็พอทำออกมาพอกินได้บ้างเนาะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะทุกคนเลยที่เอาสูตรมาลงทั้ง Google และ YouTube เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ลูกชิ้นติดฟันมา
เหรอ
เนี่ย เติมน้ำลงไปแล้วหืม ดูสิ รสชาติยังดีเหมือนเดิมนะคะ พอทำแบบรสชาติเข้มข้นมาก อืมต้องเติมน้ำลงไปนิดนึง สมบูรณ์แบบเลยอ่ะ เติมน้ำทั้งสองอย่างเลยนะ ความอร่อยยังคงเดิมนะ
อืม
เนาะ
Come densa?
อืม
Dolce?
<laughs> Sì.
Non è cattiva, ma dolce, dolce.
Non ti piace.
Troppo dolce, sembra marmellata. Buona sì.
เผ็ดไหม
Eh, pizzica. Però buono.
พี่มิกกินมื้อเย็นกับ น้ำพริกเผา กุ๊กไก่เติม มะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาลงไปแล้วก็ไข่เจียว มีแตงกวากับพริกหวานแกล้ม